We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start.
ครับ
ไล่แรกครับ
วันนี้ พบกับเห็นหน้าไม่ชัดแป๊บนึงแสงมันย้อน นี่ครับ น้องแซคครับผม กับเจ้าของรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ เป็นหัวฉีดเนาะ
ครับหัวฉีด
ก็คันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่หมื่นครับผม
สี่หมื่นถ้วน
ครับผมประมาณประมาณผมซื้อสด
ประมาณเนาะอ๋อแล้วก็ ซื้อสดอ่า นี่กำลังเซลฟี่กันนะ แอบถ่าย <laughs> โอเค คันนี้ก็ แต่งอะไรไปบ้างดีกว่า เพราะว่าก็เห็นกันเยอะแล้วเนาะ
ครับผม
นี่ครับไม่ซิ่งก็สี
อันนี้ก็ไทเทครับไทเทเกือบทั้งคันยกเว้น
นี่ครับไทเทเนียมน็อตตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละสามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท อันนี้ นี่ครับ สุดยอดคันนี้ตัวพันยังไงเลย ปั๊ม Brembo ครับ
ครับผมไทเททั้งหมดครับ
Brembo แล้วก็ไทเทไล่น็อตอันนี้จานดิสนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยป่ะ
ครับ
หรือว่าเฉพาะตรงนี้
ครับ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนแต่น็อตครับผม
เปลี่ยนแต่น็อตอ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นสีทองนี่ของเดิมเหรอเฮ้ย
ใช่ครับผมเอ้ยของนี่ครับแต่งของแต่งหมดเลย
ของแต่ง แต่ว่าไอ้ตรงนี้ของเดิม
ของแต่งครับของแต่งเหมือนกัน
ของแต่งด้วยอ๋อ มาทั้งชุด
คือเปลี่ยนหมดเลยครับ
เท่าไหร่ครับอันเนี้ย
อันนี้ตกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยครับประมาณ
เจ็ดร้อยแปดร้อยเนาะ
ครับผม
ซื้อร้านไหนเราก็ต้องไปหากันตัวเองแล้วกัน
ใช่ครับ <laughs>
มันมีหลายร้านครับ เยอะ
ครับผม
อย่าอย่าถามครับ ลอง search Google เลย ให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ราคาประมาณนี้ แล้ว Brembo นี่เท่าไหร่นะครับ
แบมโบนี่ประมาณพัน
สองหมื่นไม่ใช่ล้อเล่นนะ
ไม่ครับ พันหนึ่งพันสองครับ
พันหนึ่งพันสองเนาะ เป็นเขาเรียกว่างานอะไรนะ
ครับงานของเกรดเอเหมือนกันครับ
เกรด A อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
แล้วถามนิดนึง ไอเบรกเดิมกับ Brembo อันไหนดีกว่า
ผมว่าอันนี้ดีกว่าครับส่วนตัวผมเพราะว่าอันเดิมอ่ะเวลาผมเบรกระยะอย่างเงี้ยแบบจะหัวทิ่มเลยครับสะบัดเลย
อ๋อโอ สวัสดีละอันนี้เป็นไง
แต่ มันจะค่อยๆครับเหมือน เอ บี เอส เลยครับ
อ่า
เหมือนกันเลย ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมันค่อยๆ หรือมันหรือมันเบรกหนึบน้อยลงไม่ใช่
มันเบรกใช่ครับประมาณ <laughs> ความรู้สึก
นี่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่เราจะคิดกันอ่ะ อันนี้ปลายแฮนด์นี่ตุ้มปลายแฮนด์เท่าไหร่ครับ
ครับ ไปแฮนนี่ร้อยห้าสิบครับประมาณ
ร้อยห้าสิบครับ แล้วก็อันนี้ การเบ Brembo หักได้ไหม
ครับผม หักไม่ได้ครับ
เดี๋ยว
อันอันเก่าหักได้ครับ
หักได้สิ หักแรงๆก็หักแล้วไม่ใช่
ครับ
ล้อเล่นนะเดี๋ยวไปทำของน้องฟังอันนี้ตั้งระดับใช่ปะ
ครับระดับ
คือหมุนแล้วก็ให้มันชิดอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ปั๊มปั๊มน้ำมันนี่เท่าไหร่นะครับ
ปั๊มน้ำมันไอเนี้ยทั้งชุดเลยครับประมาณพันหนึ่งพันสองเหมือนกันครับคู่
ครับ พันหนึ่งพันสองครับ อันนี้ปั๊มอะไรครับปตทเลยไม่ใช่ ล้อเล่นปั๊ม Brembo ครับ
ครับผม
พันหนึ่งพันสองเนาะแล้วก็
น็อตครับไล่ไล่บอก
นี่ไล่น็อตทองนี่สีดำนี่ตัดทองสวยครับ
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็อันนี้ครับ เปลี่ยนสเตอร์ใหม่ครับ
นี่สเตอร์
สเตอร์
สเตอร์นี่เท่าไหร่ครับ
สิบห้าสามสองครับ
ข้างหน้าสิบห้าใช่ป่ะ
ครับผม
หน้านี้เดิมเท่าไหร่นะ
เดิม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับผม
จำไม่ได้ไม่เป็นไรหน้าสิบห้าหลังเท่าไหร่นะ
สามสิบสองครับประมาณ
สามสิบสองหลังจากเปลี่ยนแล้วแรงขึ้นไหม
ขึ้นครับเกียร์
ต้นต้นกลางปลายเป็นไงบ้าง
ต้นดีครับกลางก็ดี
ต้นดี
แล้วผมก็เปลี่ยนกล่องมันเมื่อกี้มา แต่ว่ามันเป็นแบบปรับเอง
ต้นดีกลางดีปลายปลายดีไหมหรือว่าปลาย drop
ไปไป drop ลงนิดนึงครับ drop
ปลาย drop ลงแต่แต่ลากนี่ขึ้นความ top speed เยอะขึ้นไหมหรือว่า
เยอะครับเยอะ
เยอะขึ้นเหรอแต่ว่าความเร็วปลายจะช้าลงใช่ไหม
แต่ ครับ
อัตราเร่งช้าลงเนาะ
แต่ก่อนมัน ร้อยร้อยยี่ร้อยร้อยสามพี่ประมาณนั้น
อันนี้เคยวิ่ง top speed เท่าไหร่นะ
ร้อยประมาณร้อยยี่ร้อยสามครับ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ครับประมาณ
สองคนซ้อนกันเหรอ
ครับประมาณ
ร้อยยี่โอ
มันต้องอยู่ที่แรงลมเล้ยครับ
คนเดียวนี่เท่าไหร่นะ
ถ้าไป คนเดียวก็ขึ้นไวครับ คนเดียวมันจะขึ้นไว
ขึ้นไวโอ้โหไวมากเลย โซ่นี้แต่งด้วยปะหรือว่าโซ่เดิม
โซ่แต่งครับ
โซ่แต่งโซ่แต่งด้วยนะครับโซ่เท่าไหร่ครับ
โซ่ก็ทั้งทั้งชุดเนี่ยครับ ผมเอามาพันพันพันกว่า
พันกว่าบาทแล้วนี่โช้คโช้คนี่ก็เปลี่ยนใหม่
ครับโช้คเพิ่งเปลี่ยน
เป็น วาย เอส ใช่ปะ
ครับผม
ดีกว่าเดิมไหม
ก็อยากแข็งแข็งครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนมา
อ๋อมันแข็งแข็งขึ้นใช่ปะ
ครับแข็งขึ้น
แล้วก็ทำไมถึงคิดเปลี่ยนโช้คครับ
สูง มันสูงครับ ผมชอบรถสูง
อ๋ออันนี้คือตูดสูงขึ้นใช่ปะ
ครับประมาณนั้น
สายหมอบเลยนี่
<laughs>
<laughs> ตูดสูงแล้วก็หมอบอะไรเงี้ย
แล้วก็ไทเทครับ
น็อตไทเทเนียมนี่ตัวนี่แพงไหมครับ
สามร้อยครับสามร้อยห้าสิบ
ฮะ ตัวหนึ่ง
เนี่ยครับทั้งทั้งคู่ครับตรงเนี้ยมันจะเป็น
อ๋อซ้ายขวาสามร้อยห้าสิบ
ครับผม
แพงมากเลยครับอันนี้นี่ก็จะอีกต่างหาก
แล้วก็ อันนี้ครับอีกต่างหากสี่
สี่สิบ
ห้าสิบสี่สิบสี่สิบเนี่ยครับ
ห้าสิบบาท โอ้นี่ขนาดแค่นี้ต่างกันนี่เยอะเลยเนาะ
ครับ
จุกนี่ก็ สิบยี่สิบบาทแล้วมั้ง
<laughs> ครับผมยี่สิบบาทครับ
แล้วก็ เต็มถังนี่เติมน้ำมันกี่บาทครับ
เต็มถังหกสิบครับประมาณนี้แต่ผมก็ไม่เคยให้มันปล่อยแบบหมดนะ
โอ้ หกสิบแล้วก็ขับขับได้กี่โลครับหกสิบบาทนี่
ครับ ก็ถือว่าไกลอยู่ครับ
ร้อยกว่าโลได้ปะ
ครับครับผมประมาณนั้นถึงนครนายกอยู่ครับ
ได้อยู่เนาะประหยัด
Honda มันประหยัดน้ำมันอยู่ ประหยัดน้ำมันครับแต่ว่าพอผมไปใส่กล่องมามันก็ยังไงอะ
ฮอนด้านี่สายประหยัด อันนี้ใส่กล่องอะไรมาครับ
ใส่กล่องของสปีดครับสปีด
เปิดดูได้ป่ะดูกล่อง
โอ้ยมันอยู่เนี่ย เปิดได้ครับผมซ่อนไว้ข้างในเนี่ยเนี่ย
โอ้ นี่ครับกล่อง
เดี๋ยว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 ผมหมุนออกมา
มีสแตมเซเว่นด้วย
ของเยอะครับรถผม
โอ้ยนี่ใส่ใส่หมวกไม่ได้ไหมไม่ได้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมเปิดออกมาครับ
ไอ ไม่น่าพอใส่หมวก
ไม่ได้ครับไม่
แต่หมวกหมวกครึ่งใบนี่น่าจะได้อยู่ปะ
<laughs> นี่ครับกล่องผมวางไว้ตรงนี้ของ
อ๋อกล่องเล็กๆนี่ เนาะ
P P S ครับ
พี อี เอส กล่องนี่เท่าไหร่อะครับ
กล่องนี้พันพันนะครับสั่งสั่งตามเน็ต
พันหนึ่ง ใส่แล้วมันมีอะไรดีขึ้นครับ
แรงบิดเพิ่มขึ้นครับ
หมายถึงว่ารอบมาไวปะ
รอบมาไวมาก
อ๋อรอบมาไว
แล้วก็เดินสเตอร์อีกโอ้โหเข้าเลย
เดินสเตอร์เข้ากันเลย
<laughs>
สุดยอดสายยกหรือเปล่า
ครับ ก็ยกครับ
<laughs> สายยกนี่
นี่พี่ดูข้างหลังนี่หายเลย
โหโหดมากเลยครับยก ชี้ฟ้าลากเลยอันนี้ลากไม่ใช่ล้มใช่ไหม
ไม่ครับลากครับ
โหลากโหสายยก
มันเป็นการ แบบ ให้ให้รู้ว่าพอลงตอนไหนครับ
อ๋อนี่เป็นเซ็นเซอร์นะ
ครับเป็นเซนเซอร์ประมาณนั้น
<laughs> เป็นเซ็นเซอร์นะสายยกนี่โหดมากเลยครับยก ไอ้ท้ายนี่ขูดกับพื้นเลยอะ แต่ก็ใส่หมวกเนาะ
ครับใส่หมวก
ดีแล้วครับเวลายกใส่หมวก หน้าปัดไม่มีอะไรมากครับมี
หน้าปัดก็เหมือนเดิม
เกียร์หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ความเร็วน้ำมันไฟเลี้ยวอะไรปกติ
อันนี้ผมไปเปลี่ยนสีมาผมขี่มาหาพี่มันก็เลยแบบตกหลุมเยอะครับก็เลยตัวนี้น่าน่าจะหลุดครับสายข้างในอ่ะ
อ๋อ อ้าวเหรอ
เดี๋ยวผมจะไปใส่ใหม่อยู่
อืม
ต่อใหม่
กระจก แล้วก็เคยเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรไหม
ไม่ใช่ โอ้สดๆร้อนๆครับไอเนี่ยครับ
สดๆร้อนๆเมื่อกี้ที่มาหาพี่เลย
แป๊บเดียวใช่ครับ
เป็นเป็นยังไงนะสัมภาษณ์นิดนึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
ต้องถามน้องครับน้องคนล้มผมขี่ไม่เคยล้มครับ
อ้าวใครอ๋ออันนี้ขับเหรอ
ขี่แต่จักรยาน
ก่อนก่อนมาวันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก่อนมาวันหนึ่งล้ม
ครับครับ
ตรงไหนรถเข้ารถเหรอ
เนี่ยตรงนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดอะพี่ตรงเนี้ย
คลองสี่
อือหือ
ตอนแรกก็แต่งแบบนี้ครับแต่งแต่งมาได้สองวัน
ส สสถานการณ์เป็นไงถามนิดนึงว่า มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
คือมุมมืดเลยพี่
ครับ <laughs> มุมมืดจีรศักดิ์ปานพุ่ม
มองไม่เห็นนะพี่ข้างหน้า
คือขับขับมาตรงๆใช่ไหมแล้วเป็น
ใช่ครับแล้วเขารถใหญ่มา
รถใหญ่ออกจากซอยเหรอ
ไม่ครับคือเขามาส่งลูกแล้วเขาก็เลี้ยว
เป็นเลนสวนไม่ค่อยมีแรง
เขามาเลนมาเลนสวนใช่ป่ะ
ครับ
มาแบบเขาปาดหน้าสองแถวใช่ไหมครับแล้วก็จอดส่งลูกขึ้นสองแถว แล้วเขาก็กลับรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่งง
เนี่ยพี่อย่างอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ เรา
คือเขามาจอด
เราขับเขาจอดซ้ายมือใช่ป่ะอ่าแล้วเราขับตรงมา
ครับ เขาส่งลูก ครับผมเขาเขาจะเลี้ยวแล้วเรา
เขาจะเลี้ยวขวาใช่ป่ะ
ครับผมเขาเขาอาจจะเลี้ยวขวาแต่เราตรงมา
อ๋อแต่เขาอยู่เลนซ้ายสุด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราขับมา
แล้ว เราขับมาแล้วเขาโค้งแล้วมันมีรถคันหนึ่งอ่ะเหมือนรถใส่ของอะไรมันจะสูงสูงอะพี่แล้วมันมองไม่เห็น
อ่าอ่า มาจากมาจากฝั่งไหนฝั่งขวา
ครับมาฝั่งเดียวกันเนี่ยครับฝั่งเดียวกันที่น้องไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็โค้งตัดหน้าแล้วนี่ก็ไปชนหน้ารถเขาเพราะว่าไม่เห็น
ชนชนรถคันกระบะที่เลี้ยวตัดหน้าเลยใช่ป่ะ
ครับผมใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อก็คือมันที่ไม่เห็นเพราะว่ามันมืดหรือว่ายังไงนะ
มันบังบังหมด
บังหมดเลย
บังหมดเลย
ระวังเลยครับอันเนี้ยระวัง
งงนิดนึง <laughs> คือคือขับตรงมาปุ๊บ
ครับผม
แล้วมีรถกระบะจอดซ้ายกำลังจะเลี้ยวขวาใช่ป่ะ
ครับผมครับ ครับ
แล้วเราขับมา
ครับแล้วเราขับมาเลนขวาเลยครับคือเรา
เราม เราขับมาเลนขวาสุด
ครับซ้ายมุดซ้ายมุด
อ๋อแล้ว แล้วแล้วรถคันไหนมาที่บังเรานะ อ๋อแล้วเขาเลี้ยวออกมาเลยใช่ป่ะ
ครับเขาเลี้ยวมาเลย
ข้างหน้าข้างหน้ามีรถอะไรบังเราไหมที่ไม่เห็นกระบะที่มันเลี้ยวออกมาใช่ป่ะ
มีสองแถวแล้วก็กระบะจอดคู่กัน
อ๋อคือคือสองแถวจอด
เขาชะลอ
ครับผม
บังบังเราไว้แล้วเราไม่เห็นรถที่ออกมา
ครับ
อ๋อ
แล้วเลนเลนสวนก็ไม่ให้ครับก็เลยแบบโยกไปทางนั้น
อ๋อ อ๋อเลนเขาเลี้ยวมาแล้วแต่เลนสวนเขาไม่ยอมให้ไป
ครับก็เลย
คันกันนั้นก็เลยต้องจอด
ใช่ครับ
กลางลำเราก็เลยชนชนแรงไหมครับ
ก็สี่สิบได้
สี่สิบ ความเร็วสี่สิบเนาะแล้วก็เป็นไงบ้างครับวันนั้น
ก็กระโดดออกเลย
กระโดดออกรถเลยเหรอ
ใช่
ชนชนข้างแล้วกระเด็นป่ะหรือว่า
ไม่กระเด็นครับ เห็นแบบเขาไหลมาใช่ไหมครับ พอเราแบบ
เรากำเบรก
รู้ว่าแตะเบรกแล้วครับ แต่แต่ปุ๊บ
พี่สอนว่า
พอความเร็วมัน
พี่สอนว่าให้โดดอย่างเดียว
ยังไงมันมากก็ แบบ มันแผลแล้วอะแผลมันกระโดดออกเลย
อ๋อกระโดดออกแล้วรถเราก็ลอยไปชนรถเขา
ใช่
แล้วอย่างนี้วันนั้นต้องเคลียร์อะไรกันปะ
ก็เขาให้ห้าร้อยครับประมาณนั้นผมเขาจะให้เยอะกว่านั้น
เราเรา เราเขาให้เราห้าร้อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมก็
ก็คือเขาก็ผิดเนาะกลับรถ
แต่ตามจริงผมก็เสียสองพันนะครับเนี่ยแต่งคืน
ค่ะ อ๋อแต่งคืนสองพันแต่ได้มาห้าร้อยโอ้โหขาดทุนเลยครับ
จานใหม่นะครับเนี่ยเพิ่งเอาใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ก็ คิดยังไงถึงออกคันนี้ครับ
ก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้แบบคิดย่อเลยพ่อออกให้ครับคือของขวัญงานวันเกิด
อ๋อพ่อ อืมแล้วอันนี้ล้อเดิมปะหรือว่าล้อเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนครับแต่ว่าขอบขอบอะขอบเดิมครับ
ขอบเท่าไหร่นะ ขอบเดิมเหรอล้อนี้
ครับล้อ
ล้อหลังนี้ขอบสิบเจ็ดปะ
ครับผมประมาณนั้นพี่
ขอบสิบเจ็ดหรือเปล่า
ไม่ครับเหมือนเดิมครับอันนี้เหมือนเดิมเดิมเดิมเลยเปลี่ยนแค่ยาง
ก็ไม่ใช่เนาะเหมือนเดิมเนาะ เข้าโค้งเป็นไงบ้างครับคันนี้
ยากยาก
ยากอยู่เนาะล้อมันเล็กเนาะ
ครับใช่ครับมันจะสั่น
เสี่ยว เสี่ยงเสี่ยงอยู่อย่าไป เล่นเยอะเลยถนนบ้านเราฝุ่นเต็มเลย
<laughs> ใช่ครับ
ต้องอ่านสคริปต์อีกรอบมั้ยเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะจำสคริปต์ได้ ลืมถามอะไรไหมเดี๋ยวนะ น้ำมันถามไปแล้ว แล้วก็ ไอเช็คระยะนี้ก็ไม่กี่บาทเนาะ
ครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เกิน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกินสามร้อยหรอก
โช้คนุ่มไหมคันนี้
โช้คเดิมเหรอครับ
โช้คเดิม
ก็นุ่มครับนุ่ม
นุ่มอยู่แล้วก็ ปกติก็ใส่ถุงมือใส่หมวกขับรถเนาะ
ใส่ครับ
แล้วก็เออสูงเท่าไหร่นะ
ผมสูงร้อยประมาณเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามลองลองนั่งได้ป่ะขาถึงได้ป่ะ
มันเกินนะพี่ผมไปยกโช้คมาใหม่
อ๋อยกโช้คสูง
อยากให้แบบสูงสูงนิดนึงครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสี่เต็มเท้าเนาะ
ครับผม
สบายมากแล้วก็ เมื่อกี้ลืมถามลืมไปครับคันนี้ใส่ท่อโหดมากเลยครับ โยชิมุระครับ <laughs> อันนี้เป็นท่อรถเล็กใช่ป่ะหรือว่า
ครับท่อท่อรถแบบเหมือนของเอ็มเนี่ยครับแต่ผมเอา
อ๋อนี่ครับ
ทำคอใหม่ ทั้ง
โยชิมุระครับ
ครับผม
ท่อซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ท่อตัวเนี้ยครับ ซื้อมาประมาณพันหนึ่งพันสอง
พันหนึ่งพันสอง
อันนี้ทำ
คออีก
ทำมาบางร้านก็ทำแปดร้อยแต่ของผมไปทำพันพันหนึ่งครับ
อ๋อ
เดินคอใหม่กึ่ง
ลองลองฟังเสียงหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
ลั่นไหม
ท่อ
ก็ก็ก็แล้วยิ้มยิ้มนี่ไม่ต้องห่วงสายลั่นครับ
สายลั่น เวฟก่อน
นี่ครับท่อ
นั่นแหละครับ
ลองเบิ้ลเลย หลบลูกปืนแป๊บนึง <laughs>
เรื่องลูกเรือ กูดีกว่าออกเนี่ย
หลบลูกซองแป๊บนึงครับโอเค
ครับ
แล้วก็อันนี้เคย อ๋อ top speed นี่ก็ประมาณคันนี้นี่เคยบิดคนเดียวได้เท่าไหร่
แบบเดิมๆหรือว่ายังไม่แต่งครับ
เอาเอาเดิมๆก่อน
เอาเดิมๆประมาณ ร้อยกว่าๆครับไม่ไม่ถึงร้อยสิบหรอกครับ
ร้อยห้าประมาณนี้เนาะแล้วเราแต่งเสร็จได้เท่าไหร่ครับ
ครับประมาณเนี้ยครับ แต่งเสร็จก็ร้อยยี่ร้อยสามสิบครับประมาณนี้
ร้อยสามสิบถึงเหรอ
แต่แต่มีคนทำหนึ่งร้อยหกสิบอะผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเปลี่ยนแคมอะไรประมาณนี้ เก็บไม้เสียแก๊สลูกอะไรเข็มไม่เสียว
อ๋อเปลี่ยนแคมเปลี่ยนอะไร อะไร คว้าลูกสูบ
ครับใช่
ไล่เม็ดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คันนี้เบรกเบรกดีไหม
เบรกเดิมหรือเบรกใหม่ครับเบรกเดิมก็
เบรกเบรกเดิมอะ
นะครับถ้าเบรกเบรกแบบจึ๊กเลยก็ตีลังกาครับผมลงมา
ตีลังกาอ๋อแล้วอันนี้เรียนอยู่ป่ะหรือว่าเรียนเรียนอยู่เนาะคันนี้ก็พ่อออกให้เนาะ
ครับเรียนอยู่ครับผม ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ให้รีวิวนี่ครับผมขอบคุณมากอ่านี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่ะลืมถาม <laughs> สวัสดีไปแล้ว <laughs> ข้อดีข้อเสีย
ข้อดี
ข้อดีขับมันประหยัด
ข้อ ข้อดีขับมันประหยัดครับแซดง่ายครับ
มีข้อเสียไหมที่เรารู้
ข้อเสียก็เทโค้งยากอะครับ
เทโค้งยากเนาะ
ครับผม
โอเคแต่รถยกล้อนี่สบาย
ก็เกียร์เกียร์หนึ่งนะเดิมๆก็ขึ้น
อ่ะ ถามถามหน่อยนี่สายยกยกล้อคันเนี้ย ก็ กดกดคลัตช์ตรงเท้าเนาะ
ครับผม
กดเกียร์ไว้แล้วก็เบิ้ลรอบแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเนาะ
ครับเบิร์นเราก็ปล่อย
แล้วนี่ยกลากไหมครับ
ก็
ลากไปนิดนึง
ส่วนส่วนใหญ่อะครับคือผมผมยังไม่นิยมแบบยืนยกเหมือนเขาอะผมจะเอาแบบเหมือนขาลากอะแถวใต้เขาว่า
อ๋อ
อ่าถ้าซูเปอร์แมนแบบไปมันก็ไกลครับ
เดี๋ยวเวลายกนี่คือยืนตรงไหนพักเท้าหลังหรือหน้า
ก็ เราก็ใส่มันมันผมก็จะบอกไงดีอะก็คือมันต้องขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าถ้าจะยืนยกเราต้องเอาขาตรงเนี้ยวางไว้ตรงนี้
อ่าพักเท้าหลังแล้วก็ยืนยก
ใช่ครับแล้วก็
โหดมากเลย
เอาขาอีกฝั่งหนึ่งไว้ตรงเกียร์แล้วก็กดเกียร์ไว้แล้วก็เบิ้ลครับ
อืม
เบิ้ลปั๊บแล้วก็เอาขา
อ๋อเข้าใจละคือต้องยืนไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาขาหลังยืนไว้ขาขวานี่ยืนไว้ตรงนี้พักเท้าหลังขาซ้ายกดเกียร์แล้วยกพอยกเสร็จปุ๊บยังยืนเหมือนเดิมไหม
ครับผม ครับก็
ก็ยืนไขว้อย่างนี้ใช่ไหมนอนเลยเหรอนอนยกเลยเหรอ
น้อย ครับผมมันก็ขึ้นครับ
โหนอนยกโหดมากเลยครับ
มันแล้วแต่คนจะยกครับผม ยกได้หลายแบบ
เยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ